สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องเอ่อหน้าที่การงานผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์เอ่อสิ่งที่จะส่งผลในด้านบวกและในด้านลบกับตัวคุณ เอ่อในช่วงเวลานี้ สิ่งที่ผู้จัดเอ่อมองเห็นนั่นก็คือ เอ่อ สถานการณ์ที่ตัวเจ้าชะตาเนี่ย จะต้องเอ่อ ตรวจสอบ พฤติกรรมของตัวคุณเอง นะในเรื่องการใช้อำนาจหน้าที่ แล้วก็ในเรื่องการ ใช้คำพูดตัดสิน หรือว่าใช้คำพูดในการที่ ออกสื่อออนไลน์ หรือว่า ออกความคิดเห็นกับใครก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบให้กับตัวคุณเอง เดี๋ยวเรามาดูไพ่เจ็ดใบบนแถวแรกไปพร้อมกัน ผู้จัดอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูความหมายของไพ่ประกอบไปด้วย แล้วคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผู้จัดเนี่ย พูดออกมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความหมายที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคุณนะเป็นเจตนาของเบื้องบนที่เขาต้องการให้คุณเนี่ย ระวังตัวหรือว่ารู้ว่า ปัญหาอะไรจะเข้ามาฉะนั้นเนี่ย เอ่อเดี๋ยวเราดูคำทำนายพร้อมกับไพ่ไปด้วยกัน ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่เอ่อ The Magician อันนี้เนี่ย เป็นไพ่เจ็ดเจ็ดใบบนแถวแรกเนี่ยนะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอ่ะจะเป็นไพ่ใบใหญ่เป็นไพ่เอ่อใบเอ่อ Major Arcana ซึ่งเอ่อไพ่ใบใหญ่พวกนี้นะก็จะให้ เอ่อผลการทำนายที่ค่อนข้างเอ่อ เป็นพลังงานที่แรงแล้วก็ เอ่อ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังแล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าเทียบกับไพ่ใบเล็ก ฉะนั้นมันจะเป็นสถานการณ์ที่จะเข้ามาให้คุณจะต้องเอ่อรับมือกับปัญหานั่นก็คือไพ่ The Justice ไพ่ The Chariot แล้วก็ ไพ่ The Magician บวกกับ ไพ่ราชินีถือไม้เท้า ก็เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ ที่สำคัญนะเป็นที่นับหน้าถือตาหรือว่าเป็นคนในวงสังคม ทางสื่อออนไลน์หรือ เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือทำงานราชการอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือการใช้อำนาจหน้าที่ของคุณ ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะ อันนี้คุณจะต้องระวัง เพราะว่าเอ่อคุณจะถูกจับตามองอยู่ในช่วงเวลานี้ แม้แต่เรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆก็เหมือนกัน มันจะส่อเจตนาของคุณน่ะนะ ซึ่งมันจะส่งผลในด้านบวกหรือในด้านลบ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การทำตัวของคุณเลย แล้วไพ่ ไพ่ The Outcome เนี่ยก็คือไพ่หกไม้เท้า ก็หมายถึงสถานการณ์ที่ คนรอบข้างเนี่ยนะ เขาคอยจับตาดูคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพวกประชาชน หรือว่าลูกน้องหรือคู่แข่งนะไพ่ หกไม้เท้าเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ค่อนข้าง มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ คนรอบข้างเนี่ยเป็นธรรมดาเลยที่เขาจะต้องเอ่อคอยจับผิดคอยขัดแข้งขัดขา หรือไม่งั้นเขาก็อยากจะได้ ตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็ความสำเร็จที่คุณกำลังมีอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วทีนี้ไพ่หกไม้เท้าเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆอ่ะ ในไพ่เนี่ยจะมีคนที่อยู่ล้อมรอบ มันก็จะมีคนที่ จริงใจและไม่จริงใจ ไอ้คนจริงใจก็โผล่หน้ามาให้เห็น ไอ้คนที่ไม่จริงใจก็แอบแอบคุณจะเห็นหัวนิดนึงนะ มันก็จะมีแหละประเภทแบบเนี้ยพร้อมที่จะทำลาย พร้อมที่จะ ปัดแข้งปัดขาคุณ เป็นหนอนบ่อนไส้อะไรประมาณนี้นะ ในเรื่องหน้าที่การงาน ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้อง ทำอะไรเอ่ออย่างระมัดระวังนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อกรณีบางคนนะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม บางคนเนี่ยอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองเนี่ยในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบบวกกับเอ่อพลังงานของควีนถือไม้เท้าเนี่ย คนคนนี้ บางครั้งเนี่ยก็ มีทั้งดีและก็เสีย บทจะดีก็ดีอะนะ อันนี้บางทีเขาก็อาจจะแบบเลือกข้างก็ได้ว่า ใครมีผลประโยชน์กับเขาเขาก็จะดีออกหน้าเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าขัดแข้งขัดขาหรือว่า มีความเห็นไม่ตรงกันกับเขาเนี่ย เออคนคนนี้จะใช้หน้าที่ของเขาเนี่ยในทางที่ไม่ถูกเพื่อรังแกคนอื่น โดยที่แบบ ไม่นึกถึงเอ่อคุณธรรม ไม่นึกถึงความรู้สึกใคร ไม่นึกถึงความเดือดร้อนของคนที่ตัวเองเป็นฝ่ายทำเขานะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ ห้าดาบ ถ้าคุณสังเกตเห็นน่ะในรูปอ่ะจะมีแหละคนที่แบบว่าเดินก้มหน้าแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนพ่ายแพ้อ่ะเหมือนถูกรังแกเหมือนถูกกลั่นแกล้งอ่ะนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ห้าดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจนะแล้วมาประกอบกับเอ่อพลังงานที่เป็นเหมือน เอ่อเจ้าหน้าที่ นะอันนั้นก็แปลว่าการที่ใครบางคนใช้ตำแหน่งงานใช้ตำแหน่งหน้าที่ของคนเนี่ย รังแกผู้อื่น อันนี้ก็ เป็นสถานการณ์ที่ ถ้าคุณน่ะเคยชินกับการกระทำแบบนี้นะช่วงนี้เนี่ยก็ขอให้คุณน่ะระวังตัวเลยและถ้าเป็นไปได้น่ะถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ได้อย่างถาวรน่ะมันจะดีมากเลยนะมันจะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันมีไพ่ The World ไพ่ The World เนี่ยหมายหมายถึงว่า เอ่อเป็นไพ่ที่เอ่อคุณประสบความสำเร็จได้รับการเอ่อยกย่องได้รับการนับหน้าถือตา แต่ในเหตุการณ์เนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจผิด คุณมีพฤติเอ่อพฤติกรรมที่ว่า เอ่อใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ถูกไม่ควรนะหรือแม้แต่อย่างที่บอกอะแค่คุณใช้คำพูด แบบโดยที่ไม่กลั่นกรองอะโดยไม่คิดอะอันเนี้ยมันก็ทำให้คุณเสียแล้วแล้วทีนี้เนี่ย ถ้าไพ่ The World เนี่ยไปอยู่ตรงไพ่ The Outcome เป็นไพ่ใบสุดท้าย อันเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จแบบโอ้โหแบบมีชื่อเสียงใครก็เอาไม่อยู่แต่ว่าไพ่ The World มาตกอยู่ในตำแหน่งที่ว่า เออมันมีบางสิ่งที่ปิดกั้นหรืออาจจะทำให้คุณ เอ่อไม่ประสบความสำเร็จไม่มีความก้าวหน้าหรือว่าเป็นอุปสรรค นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การ กระทำของตัวคุณเองล้วนๆแล้วก็ไพ่ The Chariot เนี่ยก็หมายถึงว่า สิ่งที่คุณทำอะนะคุณจะต้องแยกแยะว่าอะไรผิดอะไรถูก แล้วก็ คุณจะต้องนึกถึง ความสำเร็จนะแล้วก็ผลประโยชน์ ในวันข้างหน้านะ ภาพรวมความสำเร็จดีกว่า big picture of of your success อะไรประมาณเนี้ยนะ อย่าแบบว่า เห็นแก่ได้นะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือถ้าเกิดว่าคุณมีความเอ่อโลเลนะไม่มีความเป็นธรรม อันเนี้ยนะเอ่อคนรอบข้างหรือว่าสังคมเนี่ยเขาจะลงโทษคุณเขาจะตัดสินคุณเขา เอ่ ดูคุณอยู่อ่ะเอางี้คือไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่หกไม้เท้าเนี่ย ถือว่าคุณก็ก็ค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้นำ หรือว่าใครพูดอะไรเนี่ยนะ คุณ คุณทำอะไรเนี่ยเขาก็เชื่อฟังคุณหมดนะนะกรณีว่าถ้าคุณเป็นคนดังในสังคม ในในช่วงเวลาเนี้ยนะ ก็ คนรอบข้างเนี่ยจะมีส่วนผลักดันแล้วฉะนั้นเนี่ยการทำตัวของคุณก็เหมือนกัน การที่คุณลืมตัวหรือเปล่าการที่คุณ ใช้อารมณ์ นะใช้ คำพูดการตัดสินหรือว่า บางทีอาจจะมองข้าม หัวคนหรือว่ามองข้าม ความรู้สึกคนแล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องแบบเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆอะนะ ทีนี้เนี่ย เอาเป็นว่าคุณจะต้องอดำเนินชีวิตของคุณน่ะด้วยความ ซื่อสัตย์ยุติธรรม เพราะว่าไพ่คู่กันเนี่ย เอ่อมันจะมีไพ่ The Justice นะไพ่ Chariot ไพ่ The Magician ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ใช้อำนาจหน้าที่ของคุณในทางที่ถูก คุณจะไปโลดเลยแล้วคุณพยายามหลีกเลี่ยงไอ้พวก ขี้โกงอ่ะพวกหัวขโมยพวกเอ่อโกงกินแล้วก็ชอบมาหาคุณอ่ะนะให้คุณช่วยให้คุณเอ่อทำนู่นทำนี่ให้ระวังอ่ะคนพวกนี้เขาจะแทงคุณข้างหลังเองอ่ะเพราะว่าไพ่ The Outcome อ่ะ เอ่ออย่างที่บอกเป็นไพ่หกไม้เท้าอ่ะคนที่เขาจับตาดูคุณก็มีคนที่เขาจ้องที่จะเล่นงานคุณก็มีเพราะว่า คุณก็มีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณแล้วก็ แล้วก็บางครั้งคุณก็อย่างที่บอกอาจจะเผลอใช้อำนาจหน้าที่ของคุณในทางที่ผิด ตอนเนี้ยคุณจะต้อง เอ่อ ซื่อตรงและต่อหน้าที่นะมีคนจับตาดูคุณอยู่ แล้วกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น ลูกจ้างกินเงินเดือน ได้เข้าไปทำงานในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่ง สิ่งที่คุณจะเจอนะก็ คือพวก เพื่อนร่วมงานบางทีก็จะมีพวกแบบว่า ชอบกลั่นแกล้งหรือไม่งั้นเนี่ยก็เป็นเอ่ออาจจะเป็นเจ้านาย นะหัวหน้าคุณอะไรประมาณเนี้ยที่แบบบางครั้งเขาก็ไม่ยุติธรรมบางทีเขาก็มีการเล่นพรรคเล่นพวก อย่างที่บอกอะถ้าไม่ใช่เจ้านายหัวหน้าคุณก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยกลั่นแกล้ง อันนี้นะถ้าเกิดว่าวิธีที่คุณจะต้องรับมือกับคนคนนี้ คุณจะต้องเอ่อ ขีดเส้นให้เขารู้เลยว่าอะไรที่คุณยอมอะไรที่คุณไม่ยอมแล้วคุณจะต้องเก่งด้วยคุณจะต้องมีความสามารถด้วยแล้วคุณจะต้องเรียนรู้งานเรียนรู้อะไรให้เร็ว ทำทุกอย่างให้ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วคนพวกนี้จะแตะต้องอะไรคุณไม่ได้เลยแต่อย่างที่บอกมันก็จะมีไอ้พวกมาเฟีย พวกขี้ฉานะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ ห้าดาบบวกกับไพ่ ควีนถือไม้เท้านะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะบ้าอำนาจแล้วก็บ้าในการที่แบบว่ามีหน้ามีตาถ้าเกิดใครเข้ามาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมาเป็นคู่แข่งจะมาดึงความสนใจ เอ่อ จาก คนอื่นเนี่ยนะที่ว่าเคยมีต่อเขาเนี่ยนะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเก่งคุณสวยคุณดูดีเลยนะอะไรเข้ามาเนี่ยเอาละเดี๋ยวเขาจะต้องมา มาลองของกับคุณละนะมารับน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้น คุณต้องเป็นฝ่ายพลิกสถานการณ์ คุณจะต้องเอา คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานคนอื่นเนี่ย มาเป็นพวกคุณพยายามตีสนิทกับเขานะแล้วก็ เอ่อมาจัดการกับคนคนนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บางทีเนี่ยเอ่อ คุณจะต้องมีหลักฐานคนคนนี้พลิกแพลงได้เก่ง เพราะเขาออกจะเป็นเหมือนโรคจิตนิดๆนะนะชอบแกล้งคนแกล้งคนแล้วมีความสุขทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองทีนี้เนี่ยคุณจะต้องพยายามอยู่ใกล้ๆกับพวกกล้องวงจรปิดนะหรือไม่งั้นเอาละเดี๋ยวถ้าคุณรู้ว่าเด็กคนนี้ชอบเข้ามาอีกแล้วมาละลานมาอะไรอย่างเงี้ยใช้คำพูดถากถางกันแนะกันแหนหรืออะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสคุณเปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ เปิดอัดเสียงนะอัดวิดีโอไว้เลยนะคุณจะได้มีหลักฐานไปเล่นงานกับคนคนนี้เพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยในที่ทำงานเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง แต่เขาก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะยุ่งด้วยอ่ะไม่อยากจะปะทะเพราะคนคนนี้เหมือนโรคจิตมากๆนะเขาก็ปล่อย แล้วทีนี้ เอ่อ แต่ก็บอกให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนี้มีคน report ไปแล้วแหละเยอะแยะ แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานทีนี้ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ผู้จัดน่ะก็อยากจะแนะนำให้คุณทำแบบนี้กับคนคนนี้ เพราะว่าเขาแก้แก้ตัวเก่งมาก เป็นพลังงานของ The Magician บวกกับ Queen ถือไม้เท้า บวกกับไพ่ ห้าดาบ อันเนี้ย เขาพลิกแพลงเก่ง ฉะนั้นเอ่อคุณจะไม่ทันเขาเลย นะถ้ามีเหตุการณ์ที่ว่าต้องมีการเผชิญหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ทัน นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ใครๆก็เหมือนกับว่าโอ้ไม่อยากยุ่งปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือในเรื่องการงานเรื่องผลประโยชน์ของคุณ ส่วนในไพ่เอ่อเจ็ดใบล่าง เอ่อ เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องเอ่อ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีอยู่ในช่วงเวลานี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นก็คือ ไพ่ หกเอ่อไพ่หกเหรียญไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่ สี่ถ้วย เอ่อก็เป็นสถานการณ์ที่เอ่อคุณอาจจะ ไม่มีความสุขอะในความสัมพันธ์หรือสถานภาพที่คุณเป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ในเรื่องคู่ครองคนรักที่ เอ่อตอนนี้เขาอาจจะมี พฤติกรรมมีการกระทำที่เปลี่ยนไป ซึ่งตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะรู้แหละว่า เกิดอะไรขึ้น กรณีว่าคุณเป็นคู่ครองที่อยู่กันมานานนะหรือว่าอาจจะแต่งงานกันมีลูกมีครอบครัวด้วยกันคุณรู้แหละว่าแฟนของคุณน่ะ เริ่มนอกใจเริ่มมีคู่แข่งเข้ามาเริ่มมีข้อเปรียบเทียบในความสัมพันธ์ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ เอ่อ The Empress บวกกับไพ่ หกเหรียญหกไม้เท้า หมายความว่าคนคนนี้ หรือว่าคู่ครองของคุณเนี่ย เป็นประเภทเอ่อช่วงเนี้ยอาจจะแบบว่า ตีสองหน้ามีอะไรปกปิดนะไม่เปิดใจ ทีนี้สิ่งที่คุณเคยได้รับเนี่ย ตอนเนี้ย มันก็เริ่มหมดลงการกระทำหรือว่า เอ่อคำพูดที่ ปฏิบัติต่อกันน่ะกรณีว่าถ้าคุณอาจจะแบบเรียกร้องหรือว่าคุณอาจจะ เอ่อ ต่อว่าเขาอะนะถึงพฤติกรรมที่ช่วงเนี้ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินหรือว่าการกระทำที่เปลี่ยนไปเอ่อรูทีนในแบบเดิมๆอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะการกระทำ ในกิจวัตรประจำวันอะไรแบบเนี้ยนะมันจะมีรูปแบบที่ ที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะจนคุณ จนคุณก็จับได้อ่ะแล้วคุณก็รู้สึกได้อ่ะนะว่าคู่ของคุณ เอ่อคิดนอกใจคุณแล้วก็ มันทำให้กระทบกระเทือนในเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์ แต่ทีนี้ว่า สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะคุณเลือกที่จะทน ทั้งทั้งที่คุณรู้ว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าหนึ่ง คุณยังมีความผูกพันกันในเรื่องครอบครัว เอ่อลูกเต้าหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบร่วมกันน่ะนะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ ทำให้คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ เลือกที่จะเอ่ออดทนแล้วก็เสียสละ นะอันนี้กรณีว่า เอ่อ คนที่แต่งงานกันเป็นครอบครัวเป็นคู่ครองที่อยู่กันมานานถึงจะไม่ได้แต่งงานกันก็ตาม แต่มีบางสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะนะไพ่ อัศวินถือดาบ บวกกับไพ่ The Judgment เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่วันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่คุณ เอ่อต่อให้คุณพยายามที่จะแบบ มองข้ามปัญหาต่างๆเพื่อที่คุณน่ะจะได้อยู่ตรงจุดนี้ได้อะนะ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องอะไรเข้ามาที่คุณจับได้ในเรื่องการโกหกของเขา หรือว่า เอ่อสิ่งที่เขาปกปิดซ่อนเร้นคุณน่ะนะความลับอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Judgment สิ่งที่เขาไม่พูดความจริงกับคุณ หรือ สิ่งที่คุณพยายามปิดหูปิดตาตัวเองไม่อยากจะรับรู้น่ะวันหนึ่งคุณก็จะได้รับรู้ถึง เรื่องราวต่างๆที่ทำให้คุณน่ะยิ่งหนักใจแล้วอาจจะเป็น สิ่งที่ เหมือนเป็นการผลักดันน่ะให้คุณน่ะ ต้องคิดถึงเรื่องการออกจากตรงจุดนี้หรือว่า ทำให้คุณ ยอมรับสถานภาพแล้วว่า คุณจะอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะมันมันเสียเวลามันไม่มีอะไรดีแล้ว อันนั้นก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นกรณีว่า ถ้าคุณเป็น คู่ครองที่ต้องมีภาระมีพันธะผูกพันร่วมกันน่ะนะอันนั้นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัว ส่วนกรณีว่า ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคุณเป็นคนโสดแล้วคุณ อาจจะ ตกเป็นมือที่สามของใครบางคน ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ อันเนี้ยมันเป็น เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่า เอ่อ คนที่คุณคบด้วยเนี่ยนะ วันข้างหน้าเนี่ย สิ่งที่เอ่อเขาเคยพูดสิ่งที่เขาเคยสัญญากับคุณ หรือการที่เขาเคยปฏิบัติกับคุณในเรื่องเงินทองเรื่องความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย พอนานๆไปเนี่ย มันเริ่มเบื่อ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วในเรื่องการช่วยเหลือ ในเรื่องเงินทองอะไรต่างๆคุณจะเห็นแหละว่า ทุกอย่างเนี่ยที่เขาเอ่อ สถาปนาสถานภาพให้คุณเนี่ยต่อให้เป็นมือที่สามอะไรต่ออะไรแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษหรือว่าคุณจะได้รับเอ่อ ความเสน่หาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนสำคัญมากกว่า เอ่อเมียคนแรกของเขานะหรือว่าแฟนคนเก่าของเขาก็บอกได้เลยว่า คนคนนี้เขาจะไม่รักษาคำพูด เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบ แล้วนอกจากจะไม่รักษาคำพูดแล้วเนี่ยนะ อาจจะใช้อารมณ์ใช้ความใจร้อนปากร้ายแล้วก็ขี้โมโห เผลอๆบางทีดีไม่ดีเดี๋ยวลงไม้ลงมือให้คุณอีก นะอันนี้น่ะคุณจะเห็นเลยว่า อีกด้านหนึ่งเนี่ย ของเขาเป็นยังไง นั่นก็คือเอ่อสิ่งที่ เอ่อไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคุณอยากให้คุณน่ะมีสติ แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้แหละว่า ยังไงก็แล้วแต่คุณจะไม่ได้สถานะจากคนคนนี้ นะแล้วไหนจะคำพูดคำจาแล้วก็การปฏิบัติต่อคุณนะนะไอสิ่งที่เขาสัญญา เขาเออคุณจะได้เห็นเองแหละเพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยเป็นไพ่ The Judgment ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณรอมานานสิ่งที่คุณเอ่อสงสัยนะว่าเออเขาสัญญากับคุณอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่หรอกจริงๆคุณจะได้รู้คำตอบอะว่าเป็นเจตนาของเขาที่เขาต้องการจะโกหกต้องการที่จะยื้อคุณไว้อย่างเงี้ยให้คุณเสียเวลาเสียโอกาส เสียอนาคต แต่อันนี้นะเป็นคำทำนายของไพ่ที่ผู้จัดพยายามสื่อสารให้คุณได้ฟังอย่างละเอียด และเข้าใจโดยง่าย แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ ขึ้นอยู่ที่ความเข้มแข็งของคุณ ความพร้อมของคุณที่ จะ move on หรือว่าจะทนอยู่ตรงนี้กับความสัมพันธ์อันนี้ที่ผู้จัดมองเห็นแล้วเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ toxic อะไม่ เอ่ออะไรอะทำให้เสียสุขภาพจิตอะ แล้วก็ ส่งผลกระทบไปถึงร่างกายอีกนะ อันนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าคุณมีสตินะคุณควร plan ได้แล้วว่าเออ คุณจะ อยู่ตรงนี้ต่อไปไหมหรือคุณจะมองหาอะไรดีที่จะทำให้ตัวคุณเองน่ะมีความมั่นคงนอกจากเอ่อการที่จะมานั่ง อาศัย ใครบางคนเนี่ยนะ ซึ่ง ถ้าคุณดูไพ่ประกอบกับการตัดสินใจรวมทั้งการกระทำที่เขาปฏิบัติกับคุณในช่วงเนี้ย ก็บอกได้เลยว่าคุณต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น แล้วก็คุณจะต้องกลับมารักตัวเอง เพราะว่าคนคนนี้ เอ่อเขาก็จะดีแต่ช่วงแรกๆนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณ ก็ขอให้คุณโชคดี และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ